ไม่โดนด่าก็โดนว่ามีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละ เข้าหัว กด อุ้ย โอ้โหหมวกแตกไม่ตาย คนละติดหน้าต่าง เอาแล้วเพื่อนยิงดาวละ สวย เขาหัวคมๆนะเมื่อกี้เนี่ยดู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  เป็นไงยิงหัว ยิงหัวไป40กว่า damage โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยละกันนะครับนะก็นี่ก็ผม NEWWY ฮาฟู <laughs> นะครับวันนี้เรามาเป็นวัยรุ่น FiveM กันนะครับจำลองการเป็นวัยรุ่น FiveM ในเกม Garena Free Fire นะครับฟู <laughs> อะไรเนี่ยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับว่ามันจะแบบว่า ปั่นจะฮาจะสนุกแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป รับชมกันในคลิปเลยละกันนะครับโอเค ไปกันเลยฮาฟู ไป เดี๋ยวเราจะทำการเปิดไมค์นะครับสักแป๊บนึงละกันนะฮาฟูเนี่ย สวัสดีครับฟู <laughs> จะรั่ว <laughs> แล้วเปิดไมค์ไปด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยประเด็นอะ จะโดนด่าไหมเนี่ย <laughs> ฮาฟงฮาฟูอะไรนะ เขาอยู่ไหนกันหมดแล้ว
เยี่ยมเลย
<laughs> เขาหัวไม่ตาย โอ้โห ตัวมัน190อะ <laughs> เพื่อนกดเยี่ยมเลยเนี่ย <laughs> ไม่ใช่กดเยี่ยมเลยเพื่อนพูดเยี่ยมเลย <laughs> โคตรฮา เอาเข้าหัว เพื่อนจะเปิดไมค์หรือเปล่า เรียบร้อย ฮาฟู <laughs> จะรั่วว่ะ โคตรรั่วบอกเลยคลิปเนี้ย <laughs> เมื่อกี้มีคนพูดกับเราด้วยนะไม่รู้คนไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไอ้นั่นรูปให้นะทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าเป็นใครนะครับแต่ ที่หาไปกว่านั้นก็คือผมพูด <laughs> แล้วผมเปิดไมค์ด้วยไง <laughs> โคตรปั่นนะครับนะ เอาไปลองใช้กันได้นะคำพูด <laughs> ไม่โดนด่าก็โดนว่ามีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละ เข้าหัว ฮะโอ้โห โดนเม็ดเดียว อุตส่าห์ยิงดาวไปแล้ว เอาเรียบร้อย อุตส่าห์ยิงดาวไปแล้ว สวย เอาไงจังหวะนี้เบอร์4ขอร้องให้ช่วย มาเขาจะโถมแล้วนะ ซ้ายมาแล้วหรือเปล่า โดดปาดขวาเจอ นี่ไง อ่านเกมโคตรขาด เอายิงไม่โดนเลยเพื่อน <laughs> เพื่อนก็ไม่ต่างกับผมเลยยิงไม่โดนเลย ไหวหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหวโดน อัดตัวตายนะ เจ็บมากตัวเนี้ย ร่วง สวย โอ้โห แล้วซ้ำยังไวเลย วงมา เอาไง โดนลุมครับเรียบร้อย เนี่ยผมโดนคนนี้ยิงอ่ะ ผมยิงคนนึงดาวไปละ โห damage 400กว่าเอง <laughs> เล่นดีๆดิ รู้สึกว่าจะโยนเกินไปละ บอกตัวเองนี่แหละ เล่นดีๆ คนอื่นเขาตั้งใจเล่นกันหมดนะ ฮาฟู อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมา โหยิงไม่โดนหัวเลยอะ ยิงโดนแต่หัวเข้า เอาแล้วเพื่อนเปิดดาว จังหวะนี้ เข้าไปสวนนี่ครับ รออะไร กด อุ้ย โอ้โห หมวกแตกไม่ตาย คนละติดหน้าต่าง เอาแล้วเพื่อนยิงดาวละ สวย เขาหัวคมๆนะเมื่อกี้เนี่ย ดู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  เป็นไง ยิงหัว ยิงหัวไป40กว่า damage เหลือตัวเดียวละ เอาเขาอยู่ข้างล่าง เรียบร้อย กำลังจะวิ่งไปโฉบยิงซะหน่อย อุ้ย เกมนี้เราได้1 kill ละนะครับ ถือว่ามีการพัฒนานะครับ พัฒนาที่เยี่ยมยอดไปเลย เอาไปเลยฮาฟู <laughs> เขาน่าจะรู้แล้วว่าผมเป็นคนพูดอะ ดูทรง <laughs> โคตรฮานะ เฮ้ยแต่เขาไม่พูดกับเราเลยอะ เขาปล่อยให้เราพูดคนเดียวเนี่ย <laughs> ซื้อก่อซื้อดีไม่ได้ต้องพูดฮาฟูด้วยนะ มาโจรระเบิดไปละโดนหรือเปล่า เขาไม่มีใครเขาวิ่งมาเลยนะครับ พูดไม่ทันคาดคำ โอ้โหตัวไหนยิงอ่ะ อ๋อข้างบนยิง ช่วยด้วย ชุบได้นะชุบผมได้นะ ช่วยด้วยโอ้มีคนวิ่งมาแล้ว โดนซ้ำออกเกมเฉยเลย เหลือตัวเดียวแล้วนะ เอาไงสไนของเราเม็ดเดียวล่วงนะ ยิงไม่โดน เอาไงสไนเอา โดนหรือเปล่า สวย คนเนี้ยยิงนะ ให้หัวใจด้วย ไปเดี๋ยวเราต้องเล่นดีๆแล้วนะครับ เราจะมัวมาโยนไม่ได้นะ เข้าใจไหมฮาฟู <laughs> เราต้องเล่นดีๆนะครับนะเราจะไม่โยนละ เล่นแบบตึงๆเลยอะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเรากด skill วิ่งไปเลยนะครับฟู เข้าใจไหมครับฟู โอ้มีตัวขึ้นมาเขาเห็นผมหรือเปล่า วิชานินจาครับ วิชานินจา นี่ดาวหนึ่ง ซ้ำเอาเกมเลยครับ พันยาก่อนนะ เขาปืนลายยิงแรงอ่ะ มาเหลือสองตัว เหมือนจะอยู่ข้างล่างสองตัวนะครับ ดาว ข้างบนเหรอ ตรงไหนอ่ะอ๋อนู่นไง ดาว เรียบร้อย วิ่งไปอย่างโก้โอ้โหยิงไม่โดน อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเกมสุดท้ายแล้วนะครับฟู่นะฮะถ้าเราชนะเราก็จบเกมเลยนะ แต่ถ้าเราแพ้ก็ต้องมาวัดอีกเกมนะครับฟู่ <laughs> เข้าใจไหมครับ ฟู่เข้าใจไหมครับมา <laughs> คนดูหนวกแล้วมั้ง การโยนแบบเท่ โหแล้วเพื่อนโดนระเบิดดาว เอาโดน98เจ็บอยู่นิดนึงนะ เปิดเกมมาไม่ดีเลยเพื่อนเราดาวแล้ว เราค่อนข้างเสียเปรียบเรื่องคนนะครับมาตอนนี้คนเท่ากันละ ขอแค่ผมไม่ตายโง่ก็พอนะ โอเคก็เมื่อกี้นะครับติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดต่อนะ ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ สรุปก็ แพ้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเพื่อนเราพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ เราก็ได้แต้มชดเชยนะทำให้เราแรงไม่ลบนะครับนะ ผมก็คว้า MVP มาได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเจอใหม่นะครับ ฟู่นะใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฟู่นะ <laughs> โอเคนะครับนะคลิปนี้ก็โคตรจะฮาเลยนะครับนะโอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ ฟู่ ตกใจไว้ดี